I am. There he is. Goodbye, Mister Crocodile.
It's like you're
Oh, thank God he's going to that direction.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราเตรียมมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัตว์ชนิดหนึ่งที่เอ่ออยู่คู่ป่าคู่แหล่งน้ำบ้านเรามานานเลย แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์นี้น่าห่วงมากครับ นั่นก็คือจระเข้น้ำจืดไทยครับผม เราจะอิงจากบทความจระเข้น้ำจืดกับการอนุรักษ์ระบบนิเวศไทยเป็นหลักเลยนะครับ วันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจให้ลึกๆเลยนะครับว่าจระเข้ชนิดนี้เนี่ยเขามีบทบาทสำคัญยังไงกับระบบนิเวศบ้านเรา แล้วก็ที่สำคัญคือสถานการณ์ตอนนี้ที่เขาบอกว่าเอ่อวิกฤตแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ คือคำถามแรกที่ผมคิดขึ้นมาเลยนะ เวลาเรานึกถึงจระเข้ใช่ไหมครับ ก็จะนึกถึงสัตว์ตัวใหญ่ๆดูน่ากลัวหน่อยอยู่ในน้ำในสวนสัตว์อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ภาพจำส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ละครับ มาดูประเด็นแรกที่บทความเขาเน้นเลย เขาบอกว่าจระเข้น้ำจืดเนี่ยเปรียบเสมือนดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าไทย โอ้โหคำนี้ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยครับ มันมันหมายความว่ายังไงครับเนี่ย แค่มีจระเข้มันบอกอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คำนี้จริงๆ สรุปบทบาทของจระเข้น้ำจืดได้ดีมากๆเลยนะคะ คือในทางนิเวศวิทยาเนี่ย เราถือว่าจระเข้น้ำจืดเป็นผู้ล่าสูงสุด หรือ apex predator อะค่ะ ในระบบนิเวศแหล่งน้ำที่เขาอยู่ การที่สัตว์ที่อยู่บนยอดสุดของห่วงโซ่อาหารแบบนี้เอ่อจะอยู่รอดได้สืบพันธุ์ได้ในธรรมชาติสักที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันเลยค่ะว่า ระบบนิเวศตรงนั้นโดยรวมๆแล้วยังสมบูรณ์อยู่ ยังมีความสมดุลอยู่
อ๋อครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือการที่จระเข้จะอยู่ได้เนี่ยมันต้องการอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่มีน้ำเฉยๆนะ แต่ต้องเป็นน้ำที่ค่อนข้างสะอาด คุณภาพดีพอสมควร แล้วก็สำคัญเลยคือ ต้องมีเหยื่อที่เยอะพอค่ะ ซึ่งเหยื่อเขาก็กินหลากหลายมากนะคะ ตั้งแต่ปลากบเขียดนก หรือสัตว์เล็ก ๆ ที่ลงมากินน้ำ
อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนมีจระเข้อยู่ได้เนี่ย มันก็บอกเป็นนัยยะแล้วว่า สัตว์ที่เป็นเหยื่อในระดับต่างๆเนี่ยยังมีเยอะอยู่ สภาพแวดล้อมโดยรวมยังดีอยู่ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าป่าหรือแหล่งน้ำตรงนั้นไม่สมบูรณ์จริง ๆ จระเข้อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
เข้าใจชัดเลยครับ คือไม่ใช่แค่ตัวมันเอง แต่โยงไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ทั้งหมดในห่วงโซ่อาหารที่มันต้องพึ่งพาด้วย เหมือนยอดพีระมิดเลย ถ้าฐานไม่แน่นยอดก็อยู่ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
และถ้าเอ่อมองกลับกันล่ะครับ การที่จระเข้มันหายไปจากที่ที่มันเคยอยู่เนี่ย มันส่งสัญญาณอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหมครับ นอกจากแค่ว่าสัตว์หายไปชนิดหนึ่ง
โอ้โห อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ การหายไปของผู้ล่าสูงสุดแบบจระเข้เนี่ยนะคะ มันเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมาก ๆ เลยเกี่ยวกับสุขภาพของระบบนิเวศนั้นๆ มันอาจจะหมายถึงว่าแหล่งน้ำตรงนั้นมันเสื่อมโทรมลงจนอยู่ไม่ได้แล้ว หรือว่าเหยื่อมันน้อยลงมากๆ อาจจะโดนล่า หรือสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป หรืออาจจะโดนคุกคามโดยตรงเลย การที่ไม่มีจระเข้ในที่ที่มันควรจะมีเนี่ย มันเหมือนเป็นเอ่อสัญญาณเตือนภัยสีแดงเลยค่ะ ว่าระบบนิเวศตรงนั้นกำลังมีปัญหาหนักแล้วนะ ต้องรีบดูรีบแก้ไขด่วนเลยค่ะ
ฟังดูแล้วบทบาทดัชนีชี้วัดนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เหมือนเป็นยามเฝ้าสุขภาพป่ากับน้ำให้เราแบบไม่รู้ตัวเลย ทีนี้บทความยังพูดถึงอีกบทบาทหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือเรื่องการควบคุมสมดุลของสัตว์น้ำ อันนี้เอ่อมันทำงานยังไงครับ การล่าของมันช่วยรักษาสมดุลได้ยังไง
บทบาทนี้ก็เชื่อมโยงโดยตรงกับการเป็นผู้ล่าสูงสุดเลยค่ะ คือจระเข้เนี่ยเขาไม่ได้ล่าเหยื่อแบบมั่วๆนะคะ แต่มีแนวโน้มว่าจะเลือกจับตัวที่เอ่ออ่อนแอ ป่วย หรือมีจำนวนเยอะผิดปกติ
อ๋อครับ
ภาพตามนะคะ สมมุติในบึงแอ่งหนึ่งมีปลา A เป็นปลากินเนื้อตัวใหญ่ แล้วก็มีปลา B ที่แบบโอ้โห ขยายพันธุ์เร็วมาก ถ้าไม่มีจระเข้คอยคุมประชากรปลา A นะคะ ปลา A อาจจะกินปลาเล็กปลาน้อยหมดเลย หรือปลา B อาจจะเยอะมากๆ จนแย่งทรัพยากร หรือทำให้น้ำเน่าเสียไปเลย
อืม
แต่พอมีจระเข้ปุ๊บ มันอาจจะช่วยคุมปลา A ไม่ให้เยอะไป หรือช่วยกินปลา B ที่เยอะๆทำให้เกิดความสมดุลขึ้นมาในระบบนิเวศนั้นๆ ค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นผู้จัดการธรรมชาติเลย คอยดูไม่ให้มีใครเยอะเกินไปจนไปเบียดเบียนตัวอื่น แสดงว่าการมีจระเข้อยู่เนี่ย มันช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพในแหล่งน้ำนั้นๆ ด้วยสิครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าจระเข้เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับ Keystone Species เลย คือเป็นชนิดพันธุ์ที่มีความสำคัญมากๆ ต่อโครงสร้างระบบนิเวศ การที่มันควบคุมประชากรสัตว์น้ำต่างๆ เนี่ย มันช่วยเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ๆ อยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็ก สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในน้ำ หรือแม้แต่พืชน้ำ
โอ้ครับ
การหายไปของจระเข้เลยอาจจะนำไปสู่ผลกระทบแบบโดมิโนหรือ Cascade Effect ที่ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลงเยอะมาก แล้วระบบนิเวศโดยรวมก็เสียสมดุลไปเลยก็ได้ค่ะ
โห เป็นกลไกที่ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งจริง ๆ นะครับเนี่ย ยิ่งฟังยิ่งเห็นความสำคัญที่ซ่อนอยู่ข้างหลังภาพที่เราคุ้นเคยเลย ทีนี้ขอเปลี่ยนมาคุยเรื่องชีววิทยาที่เอ่อน่าสนใจมากๆ ที่บทความนี้พูดถึงครับ คือเรื่องการกำหนดเพศของจระเข้ในระยะตัวอ่อน ยังขึ้นอยู่กับอุณหภูมิฟักไข่ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจจริง ๆ มันเป็นไปได้ยังไงครับที่อุณหภูมิจะมาตัดสินว่า ลูกจระเข้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นลักษณะทางชีววิทยาที่แบบน่าทึ่งมากๆ แล้วก็เจอในสัตว์เลื้อยคลานหลายกลุ่มเลยนะคะ ไม่ใช่แค่จระเข้ มีเต่าหลายชนิดด้วย ปรากฏการณ์นี้เขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะคะว่า การกำหนดเพศด้วยอุณหภูมิหรือ temperature dependent sex determination ย่อว่า ที เอส ดี นะคะ
ที เอส ดี ครับ
ค่ะ มันก็หมายความตามชื่อเลยค่ะ คือเพศของลูกจระเข้เนี่ย ไม่ได้ถูกกำหนดจากโครโมโซมเพศเหมือนในคน หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่น ๆ ที่เป็น เอ็กซ์ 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 วาย อะไรแบบนั้นนะคะ แต่กลับถูกกำหนดโดยอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมในรัง ในช่วงเวลาสำคัญช่วงหนึ่งของการฟักตัวค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ กลไกมันทำงานแบบนี้นะคะสำหรับจระเข้น้ำจืดไทยเราเนี่ย โดยทั่วไปแล้วจากข้อมูลที่มีอยู่ ถ้าอุณหภูมิในรังตอนฟักไข่มันค่อนข้างสูง อย่างเช่นประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลูกที่ฟักออกมาส่วนใหญ่หรือทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นเพศผู้ค่ะ
อ๋อ ร้อนๆได้ตัวผู้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิในรังมันต่ำกว่านั้น เช่นต่ำกว่า สามสิบเอ็ด องศาลงมา ผลก็คือลูกจระเข้ส่วนใหญ่หรือทั้งหมดจะเป็นเพศเมียค่ะ
โห เย็นๆได้ตัวเมีย
ค่ะ ส่วนอุณหภูมิกลางๆ หรือที่มันขึ้นขึ้นลงลงๆ ก็อาจจะได้ทั้งสองเพศปนกันไปในสัดส่วนต่างกันค่ะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยครับ แสดงว่าเอ่อตำแหน่งที่แม่จระเข้เลือกทำรัง ความลึกของหลุม สภาพอากาศตอนนั้นๆ ร้อนหรือเย็น มีผลโดยตรงกับอัตราส่วนเพศของลูกๆ รุ่นต่อไปเลยสิครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยพวกนี้มีผลหมดเลย
นี่มันทำให้ผมนึกไปถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเลยนะครับ climate change เนี่ย ถ้าโลกร้อนขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้น มันจะส่งผลกับสมดุลเพศของจระเข้ในธรรมชาติไหมครับ บทความเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับ
นั่นเป็นประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ นักอนุรักษ์กำลังให้ความสนใจแล้วก็กังวลกันมากเลยค่ะ บทความอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะคะ แต่โดยหลักการของ ที เอส ดี แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้น หรือว่ามันแปรปรวนมากขึ้นเนี่ย แน่นอนว่ามันย่อมส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิในรังฟักไข่ของจระเข้ได้แน่ๆค่ะ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยที่จะทำให้อัตราส่วนเพศหรือ sex ratio ของประชากรจระเข้ในธรรมชาติมันเบี่ยงเบนไปจากสมดุลที่ควรจะเป็น
อืม
ลองคิดดูนะคะ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อาจจะทำให้ได้ลูกจระเข้เพศผู้เป็นส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดเลย ซึ่งในระยะยาวมันก็จะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการสืบพันธุ์ การดำรงอยู่ของประชากรแน่นอน เพราะขาดตัวเมียไป
ใช่เลยครับ
หรือกลับกันถ้ามีปัจจัยอื่นทำให้อุณหภูมิในรังต่ำลง ก็อาจจะได้แต่เพศเมียไปเลย นี่ก็เลยเป็นอีกความเปราะบางทางชีววิทยาของจระเข้ที่น่าเป็นห่วงมาก ๆ เลยค่ะ ในยุคที่อากาศเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้
เป็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ในความแข็งแกร่งจริง ๆ นะครับ ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงมาก แล้วเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่ประเด็นที่เอ่อน่าเศร้าใจที่สุดที่บทความนี้เน้นย้ำเลยครับ คือสถานการณ์ปัจจุบันของจระเข้น้ำจืดไทยในธรรมชาติ ที่ระบุว่ากำลังลดลงจนเกือบสูญพันธุ์คำว่าเกือบสูญพันธุ์นี่มันรุนแรงแค่ไหนครับ สถานการณ์จริงในบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
น่าเสียใจที่ต้องยืนยันว่า สถานการณ์เป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ จระเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยหรือ Siamese Crocodile เนี่ยนะคะ ในแหล่งอาศัยตามธรรมชาติ ถูกจัดสถานะโดย ไอ ยู ซี เอ็น หรือองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ
กับ ไอ ยู ซี เอ็น
ซึ่งเป็นองค์กรหลักที่ประเมินสถานะความเสี่ยงของสิ่งมีชีวิตทั่วโลกเลยนะคะ เขาจัดให้อยู่ในระดับใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง หรือ critically endangered ในบัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น Red List มานานแล้วค่ะ
Critically endangered ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ คำนี้หมายถึงมีความเสี่ยงสูงมากๆ มาก ๆ เลยที่จะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ คาดการณ์กันว่าประชากรจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์แท้ ๆ ที่อยู่ในธรรมชาติในไทยจริง ๆ เนี่ย น่าจะเหลือน้อยมากๆ มาก ๆ ค่ะ อาจจะแค่หลักร้อยต้น ๆ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ
โห หลักร้อยต้น
ค่ะ โดยจะเจอกระจายอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ไม่กี่แห่งเอง เช่นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน หรือบางพื้นที่ในกลุ่มป่าตะวันตกเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยจนน่าใจหายจริง ๆ ค่ะ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่เคยเจอได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำต่างๆ
ๆ หลักร้อยต้นๆ ฟังแล้วใจหายจริง ๆ นะครับ น้อยกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลย แล้วสาเหตุหลักๆล่ะครับ ที่ทำให้สถานการณ์มันเอ่อเลวร้ายมาถึงจุดนี้ได้
สาเหตุหลักๆ มีหลายอย่างซับซ้อนกันเลยค่ะ แต่ที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือการสูญเสียและการเสื่อมโทรมของถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ
อ๋อ ที่อยู่มันหายไป
ใช่ค่ะ ป่าไม้แหล่งน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ที่เป็นบ้านของจระเข้เนี่ยมันถูกทำลาย ถูกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก จากการพัฒนาจากกิจกรรมต่างๆ ของมนุษย์ทำให้พื้นที่ที่เหมาะที่เขาจะอยู่จะขยายพันธุ์เนี่ยมันลดลงไปเยอะมากๆ ปัจจัยต่อมาก็คือการล่าค่ะ ในอดีตเนี่ยจระเข้เคยถูกล่าหนักมาก เพื่อเอาหนังเอาเนื้อทำให้ประชากรลดลงเร็วมาก
ครับครับ
ถึงแม้ตอนนี้จะมีกฎหมายคุ้มครองแล้วนะคะ แต่การคุกคามในรูปแบบอื่นก็ยังมีอยู่ เช่น ไปติดเครื่องมือประมงโดยบังเอิญ หรือว่ามีความขัดแย้งกับคนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ ๆ กัน
อือหือ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องมลพิษทางน้ำอีก ที่ส่งผลกับคุณภาพน้ำแล้วก็สัตว์ที่เป็นเหยื่อของจระเข้ แล้วก็อย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปคือ ผลกระทบที่อาจจะเกิดจาก climate change ต่อการฟักไข่ อัตราส่วนเพศ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยซ้ำเติมในอนาคตอีก ปัจจัยพวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ มันทำให้ประชากรจระเข้ในธรรมชาติฟื้นตัวได้ยากมาก ๆ เลยค่ะ
เหมือนกับว่าโดนโดนรุมจากหลายด้านเลยนะครับ ทั้งบ้านก็โดนทำลาย เคยโดนล่าแถมสิ่งแวดล้อมก็ยังเปลี่ยนไปอีก
ใช่ค่ะ
แล้วพอพอมันเหลือน้อยขนาดเนี้ยการหายไปของมันจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบเป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ จากที่เราคุยกันมาถึงบทบาทสำคัญของมันทั้งเรื่องดัชนีชี้วัด ทั้งเรื่องควบคุมสมดุล
นี่คือคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่เราต้องตระหนักถึงผลกระทบที่จะตามมาถ้าจระเข้น้ำจืดสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทยจริง ๆ นะคะ ผลกระทบมันไม่ใช่แค่เราเสียสัตว์ป่าหายากไปชนิดหนึ่งนะ แต่หนึ่งเลยคือเราจะสูญเสียดัชนีชี้วัดสุขภาพของระบบนิเวศที่สำคัญมากๆไป เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าแหล่งน้ำหรือป่าตรงนั้นกำลังแย่ลงถึงขั้นวิกฤตแล้ว เพราะไม่มีสัญญาณเตือนจากผู้ล่าสูงสุดอีกแล้ว
อืม ใช่
สอง. ระบบนิเวศแหล่งน้ำอาจจะเสียสมดุลอย่างรุนแรงเลยค่ะ อย่างที่บอกไป การไม่มีจระเข้คอยคุมประชากรอาจจะทำให้ปลาบางชนิดเยอะเกินไป เบียดเบียนสัตว์อื่น กระทบคุณภาพน้ำนำไปสู่การลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพในระยะยาว ซึ่งผลกระทบมันอาจจะส่งต่อกันเป็นทอดๆในห่วงโซ่อาหารที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ สาม ในเชิงวัฒนธรรม ในเชิงจิตวิญญาณ จระเข้ก็เป็นสัตว์ที่มีความผูกพันกับความเชื่อวิถีชีวิตของคนในบางพื้นที่นะคะ การเสียมันไปก็เหมือนเสียส่วนหนึ่งของมรดกธรรมชาติ มรดกวัฒนธรรมของเราไปด้วย การลดลงของจระเข้น้ำจืดเนี่ย มันเลยเป็นเหมือนกระจกสะท้อนปัญหาใหญ่ของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยโดยรวมเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เกี่ยวพันกับพวกเราทุกคนมากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของนักอนุรักษ์หรือคนในป่าเท่านั้น สรุปแล้วนะครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลย ตั้งแต่บทบาทสำคัญ เป็นดัชนีชี้วัด เป็นผู้ควบคุมสมดุลชีววิทยาที่น่าทึ่งอย่าง ที เอส ดี จนมาถึงสถานะที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งในปัจจุบัน ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราครับ เราควรมองเรื่องจระเข้น้ำจืดไทยนี้ยังไงดี
เข้น้ำจืดไทยไม่ใช่แค่สัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ ๆ ที่น่าเกรงขามนะคะ แต่มันคือองค์ประกอบสำคัญที่ค้ำจุนความสมบูรณ์ ความสมดุลของระบบนิเวศป่าไม้ แหล่งน้ำจืด ซึ่งเป็นทัพทรัพยากรพื้นฐานที่สำคัญกับชีวิตเราทุกคนเลย การที่เราได้เข้าใจบทบาทที่ซับซ้อนเหล่านี้ ทั้งการเป็นยามเฝ้าระวังความสมบูรณ์ เป็นผู้จัดการความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงความเปราะบางทางชีววิทยาเรื่อง ที เอส ดี เนี่ย มันจำเป็นมาก ๆ ที่จะให้เราตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของพวกมันค่ะ
ครับผม
แล้วพอเรามองที่คุณค่าเหล่านี้ควบคู่ไปกับสถานการณ์ปัจจุบันที่พวกมันกำลังเอ่อยืนอยู่บนปากเหวของการสูญพันธุ์ในธรรมชาติจริง ๆ เนี่ย ความเข้าใจนี้มันควรจะผลักดันให้เกิดความพยายามในการอนุรักษ์ที่จริงจัง ที่ยั่งยืนมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้อง ฟื้นฟูถิ่นที่อยู่ที่เหลืออยู่ให้เข้มแข็งขึ้น การศึกษาวิจัยเพิ่มเติมให้เข้าใจชีววิทยา นิเวศวิทยาของมันให้ลึกขึ้น เพื่อจะฟื้นฟูประชากรให้มีประสิทธิภาพ การจัดการความขัดแย้งระหว่างคนกับจระเข้ในพื้นที่ หรือแม้แต่การสร้างความตระหนักรู้ สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันในสังคมให้กว้างขึ้นค่ะ
อือหือ
เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากจระเข้น้ำจืดที่มันน้อยลงทุกทีเนี่ยนะคะ มันคือเสียงเตือนภัยจากธรรมชาติ ถึงสุขภาพโดยรวมของระบบนิเวศที่เราพึ่งพาอาศัยอยู่ การอนุรักษ์จระเข้น้ำจืดมันเลยไม่ใช่แค่การช่วยสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง แต่มันคือการลงทุนเพื่อดูแลรักษาระบบนิเวศทั้งหมด ซึ่งสุดท้ายแล้วก็คือการดูแลรักษาอนาคตของพวกเราเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ โหทรงพลังมาก แล้วก็เปิดมุมมองเรื่องจระเข้น้ำจืดไทยได้สุดยอดจริง ๆ ครับทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เชื่อมโยงกับสุขภาพ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่โดยตรงเลย เป็นการคุยที่ทั้งเอ่อน่าทึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แล้วก็น่าห่วงใยในสถานการณ์ปัจจุบันไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้นะครับผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึง ให้คุณผู้ฟังได้ลองเอาไปคิดกันต่อครับ คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่า สัตว์ที่ดูเหมือนจะไกลตัวเรามากๆ อย่างจระเข้น้ำจืดเนี่ยกลับมีความสำคัญมากๆกับระบบนิเวศ แล้วการดำรงอยู่ของมันก็เปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อเลย มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองไหมครับว่า เอะหรือยังมีแง่มุมความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสัตว์ป่า ชนิดอื่นๆ กับป่าไม้ กับแหล่งน้ำ หรือระบบนิเวศโดยรวมอีกเยอะแยะเลย ที่เราอาจจะยังมองข้ามไป หรือยังให้ความสำคัญไม่พอ การสูญเสียจระเข้น้ำจืด อาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น ที่เราต้องเผชิญร่วมกันหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นคำถามที่นำเราไปสู่การสำรวจ เรียนรู้เพื่อเข้าใจโลกธรรมชาติรอบตัวเราได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมอยากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆ คนมาก ๆ เลยครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกการแชร์ มีความหมายกับผมมากจริง ๆ ผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆ สนุกๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ให้ดูทุกๆวันนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ